สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้แอดพาสพาคุณผู้ชมมาชิมผลไม้สามอย่างนะครับ มีผลไม้รสเปรี้ยว มะม่วงครับอะโวคาโด
เกือบเสียแล้วดูดิฮะ
แล้วก็ มีลูกมุดนะครับ
อะโวคาโดลูกใหญ่ มันจะมี
ผลไม้ทางภาคใต้นะ ไปไปชมคุณผู้ชมไป
ไงฮะ
พากันไปชิมดูครับ
ลูกมุดมีใยครับผม อย่างที่ผมว่าจริงๆอ่ะสวัสดีครับ วันนี้มากินมะม่วงนะครับ อันนี้ฝานไว้เรียบร้อย มะม่วงแล้วก็ อันนี้น้ำปลาอันนี้ผมกินน้ำปลาไม่ได้ซีอิ๊วแทน แล้วก็จะมีตัวนี้ฮะ อะโวคาโดนะครับ แล้วก็ลูกมุด ลูกมุด อยู่ข้างๆกันนี่แหละ อันนี้ลูกมุดนะ ผมไม่เคยกินนะฮะ จะลองกินลูกมุด หรือมะม่วง เป็นไฮไลท์ ช่วงนี้มะม่วงออกเยอะนะ ก็จะฝานกินกันอย่างนี้แหละ เปรี้ยวๆ จี๊ดจ๊าด เดี๋ยวกินเปรี้ยวก่อนนะ ให้ค่อยหวานตบ ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้สูตรใครนะ แต่ผมก็กิน กินไป กินเรียกกินลูกผสมใช่ไหม อืม กินพอเป็นพิธีพอ เดี๋ยวผมจะฝานตัวนี้ ผมยังไม่เคยกินอย่างนี้ทีนะ ไอ้อะโวคาโดเนี่ย มันน่าจะมีเม็ดใช่ไหม เสียหรือเปล่าก็ไม่รู้ โอ้โห ใช้ได้ใช้ได้อยู่ ดังแปะอยู่ ก็ ไหลสดไปด้วย กินไปด้วย โอ้ เกือบเสียแล้ว <laughs> เกือบเสียแล้ว ดูดิฮะ อะโวคาโดลูกใหญ่ เกือบละ รู้สึกว่าจะเริ่มละ อืม สีสันมันเริ่มไปแล้วเนี่ย อืม เดี๋ยวผมจะมีไอ้นี้กินกับน้ำผึ้งนะ โอเค น้ำผึ้งก็เนี่ยฮะ น้ำผึ้ง โฟกัสหรือเปล่าก่อน <coughs> น้ำผึ้งมีรวงผึ้งด้วย <laughs> กินอะโวคาโด นี่รวงผึ้ง กลัวไม่ใช่ของแท้ ก็เอารวงผึ้งที่ไหนมาก็ได้ ใส่เข้าไป บอกอะโวคาโดกินกับน้ำผึ้ง ผมก็เลยราด ให้มันเป็นสไตล์อย่างนี้เลย โอ้ อะโวคาโดกินกับน้ำผึ้ง กินกับอะไรก็ได้อะโวคาโด อ่ะ ชามนี้เลย อืม จะสู้ความเปรี้ยวไม่ได้ครับ เรากินเปรี้ยวไว้ก่อน แต่ว่า ผสมกันหลายอย่าง อ่ะ ลองตัวนี้ลูกมุด ผมถาม คนที่เคยกินแล้วก็บอกมันจะมีใยเยอะ บอกจะมีใยเยอะใช่ไหม ถามว่าหอมไหมหอมนะ คล้ายๆมะม่วงกะล่อนนะ แต่พอมา แถวนี้เขาจะเรียกลูกลูกมุดเนาะ ของใจฝานนิดหนึ่งเหมือนกันนะฮะ เพื่อไม่ให้เลอะเทอะ เออ อ่ะ มีใยครับผม มีใย นี่มันเป็นใยอย่างเงี้ย เงี้ยฮะ ลูกมุด มีใยครับผม อย่างที่ผมว่าจริงๆอ่ะ นี่ผมซื้อมาลองเฉยๆลูกสิบบาท หอม คล้ายๆมะม่วงกะล่อนผมว่า โอเค รสชาติ ผม ผมส่วนใหญ่ผมจะชอบชอบรสชาติเปรี้ยว อืม อืม แล้วคุณชอบแบบไหนครับ ชอบน้ำผึ้ง ชอบอะโวคาโด หรือชอบลูกมุดนะครับ ก็เขียนมาทักทายดูได้ หรือจะชอบน้ำผึ้งนะ หรือจะชอบนี่มะม่วงเปรี้ยวครับ ตัดกันเลยฮะ เดี๋ยวผมจะกินกับหวานดูนะ เปรี้ยว เปรี้ยวกินกับหวาน หยุดเย้ยหยุดเย้ย หยุดเย้ยนี่กิน หนึ่ง สอง มันจะบึ้มไหมเนี่ย อันนี้หอมฝ่านะครับอะโวคาโดก็อย่างนั้นแหละ กินกับซีอิ๊วเหมือนเดิม อืม ก็แล้วแต่คนจะชอบนะ แต่โดยส่วนตัวผมของแอดนะครับแอดพาร์ท ผมจะชอบเปรี้ยว แล้วก็หอม ส่วนนี้มันจะ เฉยๆใช่ไหมเฉยๆมันจะเป็น คุณค่าของผลไม้มันจะกินร่วมกับอย่างอื่นได้ด้วยเนาะ อะโวคาโดนี้ซื้อมาแปดสิบห้าบาท เดี๋ยวจะกินเปล่าๆดูนะฮะอะโวคาโด อืม โอเค มันจะออกมันๆใกล้ใกล้เมล็ดมันจะแข็งนิดนึง กินไปเรื่อยๆน่าจะอร่อย <laughs> เดี๋ยวผมจะไปดูว่าอะโวคาโดเนี่ยมันมี มีคุณค่าทางโภชนาการอะไรบ้าง เดี๋ยวใส่ไปให้ผู้ชมดูเนาะ ลูกใหญ่ ลูกใหญ่ โดยธรรมชาติเนี่ยเป็นอย่างนี้นะ ใกล้เมล็ดมันจะแข็ง แล้วแต่พันธุ์มันนะ บางตัวมันก็จะออกมันๆ อืม อืม อันนี้อีกนิดนึง จะวางไว้ตรงนี้ให้คุณผู้ชมดูเนาะ อะโวคาโดเนี่ย อะโวคาโดมันรู้พันธุ์อะไรนะ ท่านรู้จักอันนี้ลูกมุดลูกมุดผมชอบลูกมุดนะ โดยส่วนตัว ผมชอบอะไรที่มันหอมหอมหวานหวานเปรี้ยวๆนิดนึง โอ้มันจะมีใย ใยนี่มันออกไม่ได้ด้วยนะ ผมว่าต้องใช้อันนี้กินเนี่ย เนี่ย อืม ตัก อืม มันจะเป็นใย หอม ใช้ช้อนตักเลย เพราะมันเป็นใยปุ๊บ มันมีน้ำออกมา กินกับข้าวเหนียวเนี่ยผมว่าโอเคนะ อืม ใยเยอะจริงๆเลย พอแม่ค้าบอกว่า ต้องคุณต้องเอาลูกใหญ่ๆ เพราะใยมันเยอะ ใหญ่เยอะมาก หอมแต่หอมนะครับหอม คล้ายๆเนี่ย คล้ายๆไอ้ตัว มะม่วงกะล่อน ผมว่ามันจะน่าจะเป็นมะม่วง คล้ายๆมะม่วงกะล่อน แต่มะม่วงกะล่อนมันจะ สไตล์มะม่วงเลยมะม่วงจ๋า อันนี้มันมีใยอ่ะมันใย เรียกลูกมุดก็โอเคแล้ว ก็ได้สัมผัสแล้วเนาะ ได้รู้แล้วเนาะลูกมุดคืออย่างนี้ กินกาเนี่ยเนี่ย กินกับไอ้ ข้าวเหนียว กินกับข้าวเหนียวโอเคเลย อมเปรี้ยวอมหวาน แต่ความหอมนี่โอเคเลย คล้ายๆมันจะอมเปรี้ยวอมหวานดีกว่าเสาวรสนะเสาวรสมัน มันหอมแต่มันเปรี้ยวมันเปรี้ยวเด็ดขาดไปเลย เรารีดได้แค่เพราะน้ำนะมากินเพราะใยมันเยอะ จะแตกต่างกับมะม่วงเลย ขึ้นมาดู ชอบแบบไหน ชอบแบบไหนชอบแบบนี้ อ่ะจะลาคุณผู้ชมด้วยตัวนี้แล้วกันนะ เนี่ย ความเปรี้ยวดีกว่า ขอเป็นเปรี้ยวเฟรดฟัน อ่ะลาคุณผู้ชมด้วยมะม่วงดีกว่านะฮะ มะม่วงมะม่วง ขอเป็นมะบักม่วงดีกว่า รสชาติที่คุณคุ้นเคย บาย